เอาด้านนี้หลบทางหน่อยครับหลบทางหน่อย
เธอเท่านั้น ในทุก
เป็นการใช้พื้นที่สร้างสรรค์จัดกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัยรุ่นและเยาวชน ให้มีความฉลาดในการพูดคุยในเรื่องความรักและเรื่องเพศ ใช้ดนตรีเป็นสื่อการสร้างความรู้ความเข้าใจ
Smart Teen Love Say Play นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะต้องร่วมให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ ส่งแรงเชียร์นะครับให้กับ 2 ทีมนะครับที่จะมาแข่งดนตรีประกวดวงดนตรีกันบนเวทีนี้ด้วยนะฮะ
แต่รักแล้วรักให้มันดีๆหน่อย อันไหนที่มันไม่ปลอดภัยก็อย่าไปรักเลยนะครับ
รู้จักป้องกันอย่ามองว่าถุงยางอนามัยเป็นสิ่งที่ใส่ก็ได้เมื่อมีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ใส่ให้มองว่ามันคือสิ่งที่ต้องใส่นะคะ
วงอันดูจากบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี
เพียงเราก้าวไปด้วยกัน ในวันที่โลกนั้นสดใส ให้เธอลองทิ้งหัวใจ ไว้กับฉันอยู่ตรงนี้
ในเรื่องของการแสดงออกบนเวทีพี่รู้สึกว่าคนดูที่อยู่ด้านล่างเนี่ยสามารถสัมผัสได้ในสิ่งที่คุณส่งออกมาแล้วมันก็สนุกมาก
เดอะสเตลจากมัธยมวัดดุสิตาราม
หัวใจมันเกิดสลายไม่มีอะไรจะทำฉันอยู่ ที่เรา เห็นเธอคนดีส่งยิ้มขึ้นมาทำให้ใจฉันยิ่งหวั่นไหวไปไหน เธอรู้ไหมคนดี I will love you
ก็มีผิดพลาดกันบ้างไม่เป็นไรครับมันไม่ได้เป็นผลเสียมาก ยังไงก็ มันกันทุกคนครับ
1 2 อึ๊บ โอ้ยนี่ผู้ชาย ไร้น้ำยาผู้หญิงเลือกอะลูก เอาเสื้อนี่เอาซีดีไปโอเค
สุดท้ายแล้วคงต้องยืนเวว่า ไม่เจอแล้วคนที่เราตามหา จนตอนนี้เธอไม่ถามใครก็ไม่มีใครรู้ สุดท้ายแล้วคนที่เราตามหา อาจมาเมื่อเราไม่ ไหว จะมีไหมคนหนึ่งจะเจอไหมคนหนึ่งต้องเจอสักวันหนึ่ง